วันนี้นะคะขอรีวิว อ่าถังน้ำแข็งที่ข้างในเป็นถังไม้แล้วข้างในเป็นอันนี้มีสองรุ่นนะคะ ข้างในเป็นอลูมิเนียมนะคะ อันนี้จริงๆเดี๋ยวมันก็พับหูแล้วก็เอามาติดได้นะคะ ความกว้างของข้างนอกเป็นถังไม้เป็นไม้ไม้สักนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือขนาดประมาณนี้แล้วก็ปิดด้วยแถบสเตนเลสนะคะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะคะ อันนี้เป็นสเตนเลสอันนี้โดนลูกค้าจองไว้หมดแล้วนะคะ ก็ ความกว้างความยาวก็จะประมาณนี้จับให้หน่อยค่ะมันหนักมากเลยค่ะ <laughs> การมีถังสแตนเลสอยู่ข้างในเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ น้ำมันไม่ซึมออกมานะคะ แต่ถ้าถามว่าราคาแรงไหมราคาก็ไม่ได้ถูกเนาะแต่ว่าอายุการใช้งานของกลุ่มพวกนี้ค่ะ มันจะอยู่นานมาก แล้วก็มันจะส่งผลว่ามันจะคลาสสิกเนาะ
ใช่
คลาสสิกแล้วก็งานจะดีจับอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือมันจะดูดีเลยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคอร์สที่ต่ำกว่าก็จะเป็นคอร์สเป็นตัวถังเป็นอลูมิเนียมนะคะ มีทั้งสองรุ่นนะคะ ตอนนี้นี่พร้อมส่งน่าจะเป็นงานของอลูมิเนียมนะคะ อาจจะแบบไม่ไม่เป๊ะเนาะ แต่ว่ามันจะยัดที่หัวนะคะ ก็วางลงพอดีนะคะ แล้วก็ถ้างานสเลตอาจจะต้องสั่งผลิตนิดนึงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ